เนื่องด้วยมีหลายคนขอมาเกี่ยวกับการทำสติกเกอร์ในโทรศัพท์คลิปนี้เจก็จะมาสอนทำนะคะ อย่างแรกเราก็ต้องมีแอปก่อนเนาะนี่เลยแอป ibis Pen นะคะทุกคน นี่มีทั้งใน Android และ iOS เลยนะจ๊ะ แล้วต่อมาเราก็กดไปที่แกลเลอรี่ของฉันรูปพู่กันนะทุกคนกดไป และถ้าใครที่เพิ่งโหลดมามันจะไม่มีงานอันนี้นะทุกคนอันนี้งานที่เจทำไว้เนาะ เจก็วาดสติกเกอร์กระดาษโน้ตแล้วเจก็ใช้ทำพอร์ตด้วยทุกคนพอร์ตที่ยื่นเข้ามหาลัยเนาะ นี่ แล้วถ้าเราจะสร้างงานใหม่ก็ให้เราไปกดที่มุมล่างซ้ายนะทุกคนเครื่องหมายบวกกดไป และทีนี้ก็จะมีขนาดกระดาษเยอะแยะมากมายเลยนะคะทุกคน ซึ่งเวลาเจวาดสติกเกอร์เจจะใช้เป็นขนาด1ต่อ1นะคะทุกคน แล้ววันนี้จะสอนวาดง่ายๆเนาะวาดเป็นรูปวงกลม เราก็จะไปกดตรงเครื่องมือรูปมือข้างบนอันที่3ทุกคน กดไป แล้วก็กดตรงวงกลมตรงอุปกรณ์การวาดกดไปจ้า แล้วทีนี้ก็ วาดเลยขีดไปตรงไหนก็ได้ทุกคนขีดไปนี่ และหลังจากนั้นถ้าเราจะถมสีก็ให้เรากดตรง พู่กันทุกคนอันที่2นับจาก อันแรกทางซ้ายอ่ะทุกคนกดไปนี่แล้วก็มีเครื่องมือเยอะแยะมากมายเลยเนาะวันนี้ก็จะสอนง่ายๆกดไปตรงถังสี กดไปแล้วทีนี้ก็จิ้มไปในวงกลมข้างใน กดไปและหลังจากนั้นก็ให้เรากดกลับเนาะมุมล่างซ้ายสุด กดกลับ หลังจากนั้นก็ให้เราไปกดตรง layer แล้วก็ ให้กดตรงพื้นหลังให้เป็นสีดำอ่ะทุกคนในอันสีดำนั่นแหละ นี่แล้วก็ให้กดตรง มุมขวาสุดเลย ข้างล่างกดไปแล้วก็กดเป็น บันทึกเป็น PNG พื้นหลังโปร่งใสนะคะทุกคนอันที่2อันนี้ก็จะเป็นการทำแบบไม่มีพื้นหลังนะทุกคนเป็นแบบ PNG เนาะและหลังจากนั้นเราก็จะมาจัดเรียงเป็นสติกเกอร์กันนะคะก็ให้เรากดออกก่อนเนาะกดย้อนกลับไปที่แกลเลอรี่ของฉัน และทีนี้ เราต้องการจะทำสติกเกอร์ซึ่งที่เจทำบ่อยๆก็จะเป็นสติกเกอร์ขนาดครึ่ง A6 ก็ไปกดเครื่องหมายบวก และหลังจากนั้นก็ให้ กดตรงอันเกือบล่างสุดอะทุกคนก็ให้ไปเปลี่ยนเป็น148แล้วก็คูณ 52 52 ก็จะเป็นขนาดครึ่ง A6 เนาะ นี่แล้วก็ 350 dpi แล้วก็กดโอเคไป อ่ะโอเค แล้วหลังจากนั้นเราก็ใช้ 2 นิ้วเนี่ยทุกคนเนี่ย ทำให้มันตั้งแบบนี้ เพราะเราจะไม่ทำแนวนอนเนาะ นี่ก็แบบนี้ และหลังจากนั้นเราก็จะนำสติกเกอร์ที่เราวาดเมื่อกี้มาใส่นะคะทุกคน วาดแบบนี้ ทำอย่างนี้ก่อน ต่อมาเราจะไปเอาสติกเกอร์ที่เราวาดไว้มาใส่นะคะ ก็กดไปตรง layer แล้วก็กดตรงรูปกล้องนะคะ แล้วเราก็ หาอันแรกเลยอันนี้ แล้วเราก็เอามาวางนะคะทุกคนนี่ แล้วเราก็ใช้ 2 นิ้วซูมเข้าซูมออกอย่างนี้นะคะทุกคน ขอวางแบบนี้ขอเป็นวิธีทำเนาะ วางแบบนี้ แล้วก็กดถูก และหลังจากนั้นถ้าอยากจะเอา แบบเหมือนเดิม แต่แบบไม่ต้องการที่จะไปที่แกลเลอรี่ใหม่ก็ให้กดตรงข้างบนรูปกล้องทุกคน กดไปข้างบน แล้วก็กดอันที่2คัดลอก layer นี่ แล้วมันก็จะมาแล้ว แล้วทีนี้ก็กดไอ้ตรงเครื่องมือแถวสีดำอ่ะทุกคน อันที่ 3 กดไปนี่ แล้วมันก็จะเลื่อนได้แบบนี้แล้ว นี่ กดถูกแล้วอยากทำอีกอันหนึ่งก็กดคัดลอก layer แล้วก็กดเครื่องมืออันนี้เหมือนเดิม แล้วก็ใส่ไปอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะทุกคน <laughs> อย่าว่ากันเด้อ อย่างนี้ แล้วต่อมาเราอยากได้พื้นหลังเป็นสีสีก็ให้เรากด อัน layer ล่างสุดนะทุกคน แล้วเราก็ไปเลือกสีเลย เราจะเอาเป็นสีแดงอันนี้ อุ๊ย เราจะเอาเป็นสีแดงอันนี้นะคะทุกคน แล้วก็เลื่อนไปอันแปรงอันใหญ่สุดเลย แล้วก็ระบายไปเลยจ้ะ นี่ก็ได้แล้วนะคะสำหรับการทำสติกเกอร์เนาะ แล้วใครต้องการที่อยากได้เป็น สติกเกอร์ไฟล์แบบส่งผลิตที่เจทำนะคะ ก็กดไปตรง อันมุมล่างสุดนะคะ ทุกคนด้านขวากดไปแล้วก็กดบันทึกเป็น PNG แล้วต่อมาก็จะทำเป็นแบบ PNG พื้นหลังโปร่งใสนะคะ ทุกคนก็ให้กดไปตรง layer แล้วก็กดไปตรงพื้นหลังสีดำอันนี้นะคะ ทุกคน นี่ แล้วก็กดไปตรงอันเลขหนึ่งพื้นหลังที่เราจะไม่ต้องการให้มันเป็น die cut เนาะมันก็จะเป็นแบบนี้เนาะแล้วก็ให้เรากดไปตรงมุมขวาล่างสุด นี่ แล้วก็กดอันที่2บันทึกเป็น PNG พื้นหลังโปร่งใส กดไปนี่มันก็จะได้ไฟล์เป็นแบบพื้นหลังแบบอย่างนี้แล้วนะคะเป็นแบบตัวสติกเกอร์อย่างเดียวเนาะ นี่ก็เป็นขั้นตอนที่เจทำนะคะทุกคน เดี๋ยวขั้นตอนละเอียดเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวเจจะทำคลิปแยกให้นะคะทุกคนเจไม่อยาก อัดแบบรอบเดียวเนาะทุกคนเพราะคลิปมันจะยาวเดี๋ยวทุกคนจะเบื่อกันเนาะเดี๋ยวจะอัดแบบเล็กๆน้อยๆเป็นขั้นตอนขั้นตอนให้นะคะคลิปวิดีโอนี้ก็ไปแล้วค่ะไปพบกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย